ล่าสุดเพิ่งเปิดช่อง YouTube คู่กันคือยังไงคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของตัวโปรเจกต์ คู่นี้แหละที่เรากำลังอาจจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่ามันก็อาจจะมี อะไรคู่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มันอยู่ในโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์ของ Billkin and PP Krit Double Trouble เนี่ยที่มันก็จะค่อยๆมาระหว่างทางหรือว่าหลังจากนั้นอีกอะไรเงี้ยครับ
เราก็เลยอยากจะบอกเล่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบคอนเทนต์คู่เดี๋ยวจะไปลงช่อง Billkin จะไปลงช่องพีพีเดี๋ยวก็จะเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปลงช่องคนนึงอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอ่ะเราก็ทำช่องใหม่เลยครับ
ช่องเดียวไปเลย
แรกของผมกับพีพีด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็ จริงๆทำอะไรกันมาเยอะมากเลยแล้วก็ไอคอนคู่นี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่ามันจะเกิดแล้วมันก็ไม่ได้เกิดสักทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ด้วยช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ ออกจาก จบ BKPP Project มาต่างคนก็ต่างไปทำงานเดี่ยวของอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีที่เราจะได้กลับมาทำอะไรด้วยกันในวาระนี้ที่ต่างคนก็ต่างไปเติบโตแล้วก็ทำอะไรกันมาอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยรูปแบบด้วยสเกลด้วยอะไรเงี้ยครับก็ ผมว่า มันน่าจะมีอะไรใหม่ๆทั้งการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยของเราแล้วก็การกลับมาเจอกันของผมแล้วก็พีพีแล้วก็รวมถึง part เดี่ยวของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยครับ
แฟนคลับขัดใจ
จริงเหรอ
จริงจริง
แต่เห็นบอกว่าจะมีแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
มีเซอร์ไพรส์ก็มีตลอดทั้งปีแล้วฮะก็คิดว่า ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตปีนี้นะก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่เกินเนี่ยไม่กี่เดือนเนี้ยมันก็จะมีอะไรแบบมาบอกเล่าสู่กันฟังทุกคนได้แบบตื่นเต้นกันไปเรื่อยตลอดทั้งปีเลยครับ
ซีรีส์คู่เหรอ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์คู่กันเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถ้าเธอไม่มีพิรุธอะมันจะไม่เป็นไร
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยครับ ผม พี่อย่าจี้ผมเลย คือผมก็ทำงานไปผมก็อะไรอย่างงี้ไงอ่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
เพราะว่าอะไร เออ
ก็ดูเป็นตัวเขาดีนะฮะ
แล้วตัวเราล่ะ
ดูผมเป็นคนแก้ปัญหามากกว่า
อ่ะเดี๋ยวเรามีปัญหาอะไรอะเรามีปัญหาอะไรอะ
เป็น trouble shooter อะไรนะฮะ อะไรนะฮะเขา
เขาบอกเราเป็นทางเลือก
ผมเนี่ยคนแก้ปัญหาเลยครับผมเนี่ย ทำงานง่าย ได้หมดตามใจเขาหมดเลย
อ่ะ
ชื่อคอนเสิร์ตผมยังให้เขาตั้งเลยเห็นไหมล่ะ
คือตามใจหมดเลย
ตามใจครับยังไงก็ได้ครับ
แปลว่าถ้าในคอนเสิร์ตนี้พี่พีให้ Billkin ทำอะไรก็จะทำ
ถ้าผมทำได้นะครับ พีพีซิกแพคอย่างนี้เลยเดี๋ยวไปที่พีพีถอดเสื้อ
แล้ว รู้ได้ไง
อะไรนะฮะ
รู้ได้ยังไงครับ
ก็เขาชอบถ่ายรูปโป๊ๆลง IG เขาก็ทุกคนก็เห็นใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอ
จริงนี่ตอนนี้เขาก็ไปเป็น global star อยู่ต่างประเทศแล้วผมก็
เห็นเขาเดินเมาเห็นเขา
นี่ตอนนี้เขาก็ไปเป็น global star อยู่ต่างประเทศแล้วผมก็
เห็นเขาเดินเมาเห็นเขาเดินแบบเมา
เห็นเนี่ย
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างโอเคไหม
ให้เขียนการเดินของเขาด้วย
เออ
อะไรนะฮะ